สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องเจ้อุ๊เนาะค่ะ เอาบาดนี้มาพ้อกัน คลิปที่สองนะคะ เจอกันกับเจ้อุ๊ในคลิปที่สองเนาะค่ะ หลังจากที่ผ่านมาเนาะค่ะ หนุ่มแมวเป่าเนาะค่ะ หนุ่มแมวเป่า เพิ่นเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าดีอยู่เนาะ เข้าดีอยู่ พอหลังเลขออกแล้วเพิ่นก็ได้โทรมาหาเจ้อุ๊เนาะค่ะ เพิ่นก็คือเก่าล่ะค่ะ มาให้แนวทางเนาะ เป็นใด ได้บ่ว่าซั่นค่ะ ก็เพิ่นให้วิ่ง ให้วิ่ง 6 ล่างเนาะค่ะ แต่ว่ามันขึ้นบนเนาะ เลขวิ่งเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าปีนี้ระวังให้ดี 2 สิมาบ่อยที่สุดว่าซั่นค่ะ 2 กับ 6 ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ เฮาก็มาตามเบิ่งว่ามันสิเว้า มันสิเป็นคือความเพิ่นเว้าบ่นะคะ งวดก่อนปู๊นเพิ่นก็ให้วิ่งถืกอยู่เด้ค่ะเนาะ ให้วิ่ง วิ่งหยังเนาะ งวดวิ่ง 9 วิ่ง 9 เนาะค่ะ ก็เข้า บัดงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่ง 6 ก็วิ่ง 2 เข้าที่ 6 เนาะค่ะ มันสลับกันเนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่า ให้วิ่ง 2 กับ 7 ว่าซั่นค่ะ งวดนี้เนาะ เพิ่นว่า เข้าอยู่ค่ะ เลขเพิ่นเนาะ เข้าเลขวิ่ง แต่ว่าจับคู่กะบ่เท่าใดเนาะค่ะ เลขจับคู่ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นน่ะเข้าเนาะค่ะ เข้าดีอยู่ แล้วก็ส่วนเลขอาจารย์ทรัพย์ทวีเนาะค่ะ ทรัพย์ทวี เซียนเลขล่างของเพิ่นก็โคตรแม่นคือกันว่าซั่นค่ะเนาะ แม่นมากๆ ว่าซั่นอาจารย์ทวี หลังจากตามของหนุ่มแมวเป่าแล้วก็สิได้ไปตามของอาจารย์ทรัพย์ทวี เป็นคลิปต่อไปเนาะค่ะ วิ่งล่างใครมีอะไรดีๆ ก็มาจับใส่กันเนาะค่ะ โอ้ย หลังจากว่าหั้นน่ะไปถ่ายยายนางมาเนาะ ไปหายายนางมา ไปตามยายนางมา เพราะเลขยายนางนี่เข้าคักเข้าแน่ เข้าตรงเป๊ะเนาะค่ะ FC ก็เลยบอกว่า โอ้ย ไปตามมาแหน่เด้อ เลขเพิ่นเข้าตัวเข้ามาติดกันมาสามงวดแล้วค่ะ ของยายนางเนาะ เจ้อุ๊ก็เลยฟ้าวไปแต่เช้าค่ะ ไปแล้วก็ไปพ้อเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ เนาะ เลขเพิ่นเข้าแล้วตั้งแต่ปีใหม่มานี่ ตั้งแต่ เอา วันที่ 30 ธันวาเนาะ แล้วก็ 1 เนาะ เข้าอะค่ะ ของธันวานี่เข้ามาสองงวดแล้วก็ของวันนี้ก็เข้าเนาะค่ะ สามงวดติดแล้วเนาะ ของยายนางนี่เข้าตรงๆ เลยสามงวดติด แต่ว่าบ่ได้เข้าตัวฟันค่ะ เข้าบนเข้าล่างด้วยสองงวดแล้วเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้าโตกันเนาะค่ะ เพิ่นเข้าโตกัน มันก็แปลกเนาะ แต่ว่าก็เข้าคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับเลขวิ่งเพิ่นก็บ่พลาดจักเทื่อยายนาง คันผู้ใดติดตามเนาะ แต่ว่าส่วนของหนุ่มแมวเป้านี่ก็เพิ่งสิงวดนี้เป็นงวดที่สี่ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นบ่พลาดจักเทื่อเนาะค่ะ สำหรับเลขวิ่งไม่พลาดค่ะเนาะ ถ้าบ่เข้าบนก็เข้าล่าง ถ้าบ่เข้าล่างก็เข้าบนคือเก่า ส่วนเลขจับคู่ก็เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะค่ะ ตอนนี้เจ้อุ๊ก็นั่งอยู่นี่แหละค่ะ นั่งอยู่สวนผักเนาะ นั่งอยู่สวนผักสวนกล้วยเฮานี่แหละค่ะ ฮ้อนโพด ว่าหั่นก็เลยมาหลบแดดนั่งอยู่นี่ บรรยากาศดีดีค่ะ ลมวีวีซะเนาะ ลมวีวีเย็นดี นี่อยู่นี่เนาะ หลังจากที่นั่งเฮ็ดใจแล้วนั่งพิจารณาเนาะค่ะ เจ้อุ๊ก็ขอโทษขออภัย ขอโทษ FC ทั้งหลายเนาะ หลายๆ คุณพ่อคุณแม่ พี่ๆ น้องๆ อาวอาสุผู้สุคนเนาะค่ะ เลขหลังกองหลุดค่ะ หลุด ขอโทษขออภัย ขอโทษหลายๆ ค่ะ ส่วนเจ้อุ๊เองก็อยากให้ FC ทุกๆ ท่านเนาะ ได้ถืกกันเนาะ ได้มีโชคมีลาภกัน เจ้อุ๊ก็หงายหลังทวนคือกันค่ะ บ่แม่นว่า FC หงายหลังผู้เดียว เจ้อุ๊ก็หงายหลังทวนคือกันค่ะ หงายไม่มีมุมเลยค่ะ สำหรับงวดนี้เนาะ เจ้อุ๊ก็ขอโทษค่ะ ขอโทษหลายๆ ค่ะ ทุกคนก็ อาจารย์เพิ่นก็อยากให้ถืกล่ะค่ะ ก็เว้ากันอยู่เนาะ เอ้า เป็นหยังปีใหม่มานี่ของเฮาคือเป็นจั่งซี้ เพิ่นก็ว่าอยู่ เพิ่นก็ให้อ่อนๆ ลงว่าซั่น เพิ่นว่ามันเป็นหยังคือเป็นซี้ มันบ่เคยเป็นว่าซั่น เพิ่นว่า ก็ตามที่เนาะ FC ติดตามเจ้อุ๊มาก็คงสิฮู้เนาะค่ะ หลังกองสิบ่ค่อยหลุดเนาะค่ะ สิบ่หลุด แต่ว่าสำหรับปีนี้ตั้งแต่ปีใหม่มาเนาะค่ะ หลุดค่ะ หลุดแบบบ่มีมุมคือกันค่ะ งวดนี้ 8 บ่มาเลยเนาะค่ะ งวดที่แล้วยังตัววิ่งเข้าเนาะ แต่ว่า โอ้ยจักสิเว้าว่าจั่งใดเนาะค่ะ มันก็ นี่ล่ะค่ะกะคนก็ว่าหลายอยู่คอมเมนต์มาหลายอยู่ในกลุ่มว่าเป็นหยังเจ้อุ๊คือบ่ ออกมาเว้าหยังแหน่เจ้อุ๊จุกค่ะ จุกจุกค่ะ จุกอีหลีค่ะ สิเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ว่านี่เทิงเหลือตนเจ้าของเทิงเหลือตน FC เนาะค่ะ ก็เอาไว้ เอาให้จั่งใดล่ะค่ะให้มันแบบ เข้าที่เข้าทางเข้าร่องเข้ารอยแล้วก็จั่งค่อยมาว่ากันใหม่เนาะค่ะ ก็สำหรับผู้ใดก็ได้ปลดหนี้ปลดสินสำหรับผู้ใด พอได้ใช้ได้สอยแหน่ก็หลายอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าสำหรับผู้เข้ามาใหม่บ่ทันได้เจ้อุ๊ก็ขออภัยค่ะ ขอโทษหลายๆเนาะค่ะ เพิ่นว่าเอ้าเป็นหยังเจ้อุ๊คือเงียบแท้บ่ได้เงียบอิหยังหรอกค่ะ แต่ว่าเอ้ามาพิจารณากันเว้ากันอยู่ค่ะ มันเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ เฮาก็อยากให้ FC ได้แต่ว่าก็ คนก็ว่าคอมเมนต์มาว่าให้เจ้อุ๊หลายอย่างหลายแนวหลายอันพันอย่างอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าเจ้อุ๊ก็บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองหรอกค่ะเนาะ เพราะว่า เจ้อุ๊ก็อยากให้ถูกเด้ค่ะคันบ่ถูกแล้วเจ้อุ๊ก็จักสิว่าจั่งใด เว้าบ่ออกค่ะจักสิให้เว้าว่าจั่งใดมันบ่มีความเว้าแหมค่ะ ก็ได้แต่ขอโทษขออภัยขอโทษหลายๆเท่านั้นล่ะค่ะเนาะมันก็คือว่าแหละมันก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดดอกที่บอกมาก็คืออยากให้ถูกเนาะค่ะปกติเพิ่นฟันมามันก็เข้าแหมค่ะ ผู้เพิ่นได้หลายก็ได้อยู่แต่ว่าอัน ผู้เพิ่นเข้ามาใหม่น่ะเพิ่นบ่ทันได้เพิ่นก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ เจ้อุ๊ก็ขอโทษเด้อเว้าก็คือเว้าความเก่าแหมค่ะ เนาะเว้าไปจั่งใดแล้วก็คืออยู่ความเก่าแหมค่ะจักสิว่าจั่งใดกันเนาะ ก็ได้แต่ เว้าว่าขอโทษเท่านั้นล่ะค่ะขอโทษขออภัย มันบ่แม่นเลขเจ้อุ๊ดอกเลขอาจารย์เพิ่นแต่ว่าอาจารย์น่ะเพิ่นให้ผ่านทางเจ้อุ๊มาเจ้อุ๊ก็ต้องเอามาเว้าเอามา เพิ่นว่าจั่งใดเราก็ว่าไปตามเพิ่นเนาะค่ะ อาจารย์เพิ่นก็บอกว่าให้ไปฝากขอโทษ FC แหน่เด้อ เฮาน่ะคันบ่อยากให้ FC ถูกเฮาก็บ่ปล่อยไปดอกว่าซั้น คันเฮาปล่อยไปก็คืออยากให้เพิ่นได้แต่ว่าบางคนก็เข้าใจค่ะบางคนก็บ่เข้าใจ เนาะหรือมันอาจสิเป็นบุญธรรมกรรมสร้างก็ได้เนาะค่ะ บางคนก็ บุญบ่มีโชคบ่มีก็บ่ได้นะซุเพิ่นเข้ามาแต่แรกๆเพิ่นเข้ามาเพิ่นคือได้แท้ แต่ว่า หลังจากนั้นมาก็บ่เข้ามันเป็นจั่งใดซั้นนี่แต่ว่าคันจั่งเจ้อุ๊ก็เข้าใจค่ะเป็นบุญธรรมกรรมสร้างเนาะค่ะเฮาเฮ็ดไว้เฮาก็ได้เนาะค่ะ เทิงก็ยากยากแหมค่ะเจ้อุ๊บ่ได้ลงคลิปเลย สิประมาณอาทิตย์หนึ่งล่ะค่ะบ่ได้ลงเพราะว่ายุ่งยากกับการเฮ็ดถนนหนทางยุ่งยากกับการเฮ็ดอยู่ในสถานธรรมอะไรล่ะค่ะเนาะก็เลยยุ่งยากแหน่จักหน่อยเนาะก็เลยบ่ได้ออกมาเว้ามาจาให้ FC ได้มันเป็นหยังคือเงียบแท้เพิ่นว่าเจ้อุ๊บ่ได้เงียบค่ะแต่ว่าเจ้อุ๊มีภารกิจที่ต้องเฮ็ดเนาะค่ะเอาบัดนี้มาพบมาพ้อกันกับหนุ่มแมวเป้าเนาะค่ะแนวทางงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์2567เนาะค่ะบนล่างวิ่ง2กับ7ค่ะไปบนก็ได้ไปล่างก็ได้บานเพิ่นบ่ได้ระบุเนาะค่ะจับคู่ล่าง27 72ว่าซั่นค่ะส่วน3ตัวบนเพิ่นให้มา3หางเนาะค่ะมี702 236แล้วก็932ว่าซั่นค่ะหลังเลขออกปุ๊บเพิ่นก็โทรมาหาค่ะแต่ว่าเจ้อุ๊น่ะบ่ทันว่างฮอกก็สิว่างมื้อนี้เนาะค่ะก็เลยได้คุยกับเพิ่นเนาะส่วนตัวฟันเพิ่นเลข3ตัวฟันไปที่702เนาะค่ะ702เพิ่นว่าให้ตัดเลนตัดไปตัดมาเด้อตัดหน้าตัดหลังเด้อคันตัดเลนหกหางก็ว่าสิบ่พลาดละว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะอันนี้ก็มันก็คือแนวทางไหมค่ะฟังแล้วก็เบิ่งแล้วก็ให้พิจารณาเนาะบ่แม่นว่าสิมูดเอามูดเอามูดเอาคันเบิ่งแล้วฟังแล้วก็ให้พินิจพิจารณาดีๆแหมค่ะเนาะเพราะว่าทุกคนก็ไม่มีใครรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเพิ่นให้มาเป็นแนวทางให้มาเป็นตุ๊กตาเจ้อุ๊สิเว้าเสมอค่ะว่าให้มาเป็นแนวทางให้มาเป็นตุ๊กตาเพื่อการตัดสินใจมิแต่วางสี่เด้อค่ะมิแต่บอกว่าจังซั่นคันอาจารย์เพิ่นบอกมาวางไหนเฮาก็วางซั่นคันเพิ่นมั่นใจเฮาก็บอกว่ามั่นใจคันเพิ่นมาบ่มั่นใจเฮาก็บ่ได้บอกว่ามั่นใจเนาะแล้วแต่อาจารย์เพิ่นสิบอกมาว่าจังใดเนาะค่ะแต่ว่าธรรมดาเลขมันก็มีเข้ามีหลุดค่ะเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันดูแล้วชมแล้วชอบก็จัดขัดก็ผ่านดูแล้วชมแล้วก็ให้พิจารณาพินิจพิจารณาก่อนตัดสินใจเนาะค่ะ ก็ลองเอาไปเบิ่งกันค่ะ เอาไปแนมกันเนาะ จับคู่ 27 72 อ๋อ เพิ่นฟันไปที่ 27 เด้อค่ะ ข้างล่าง ข้างบนเพิ่นฟันไปที่ 702 เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ เจ้อุ๊ก็ขออวยพรให้เอฟซีทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง ร่างกายสมบูรณ์ ร่างกายแข็งแรง จิตใจเบิกบาน คิดแต่สิ่งดีๆ เนาะค่ะ ขอให้สุขสมหวังในสิ่งที่คิดทุกประการค่ะ สวัสดีค่ะ